สวัสดีครับ
เออโอ้โหดูเป็นคน
โอ้โห ดูเป็นคนละคนเลยไหมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ดูเป็นการแสดงมาก
สวัสดีครับทุกคนครับโอ้โหสวัสดีครับ
เออ อ่ะวันนี้เต้เต้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มามาละครเรื่องอะไร
มาละครเรื่องความทรงจำสีจางครับผม
เออ
อ่า
พี่ถามคำเดียวมันเกี่ยวกับอะไรพี่ดู teaser มันมีสองมันมีจะมีตัวดราม่ากับตัว comedy
อ่า เกี่ยวความรักครับ ความรักแล้วก็เติม
ไม่ รู้มันรู้แล้วก็จะด่าเขา ชื่อเรื่องว่าความทรงจำเออ
อ่าจำสีจางมันเกี่ยวกับความรักและมันเกี่ยวกับความทรงจำที่มันหายไปของแต่ละคน
อืม
เต้ยเขาก็ตามหาพี่ชายเขาส่วนผมก็ตามหาความทรงจำของผมที่มันขาดหายไปในตอนเด็ก ส่วนจ๊อบกับซีนก็ตามหา ค้นหาความรักในแบบของเขาอ่าก็ให้เขาเล่าไป
อืม อืม อืม
ครับ
มันมีปมขนาดนั้นเลยเหรอแต่ละคนน่ะ
มีปมเยอะครับผมเองก็มีปมว่าอยากรู้ว่าตอนเด็กๆเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงเวลาคุณพ่อคุณแม่ดุยังไง
อืม
คนที่แบบจำอะไรไม่ได้ตอนเด็กๆมันก็อยากจะจำได้นะ
มันเป็นความมันเป็นความ จำเสื่อมเลยเหรอหรือว่ามันแค่ความทรงจำเฉพาะเรื่องความรัก
ความไม่ใช่ครับความทรงจำเสื่อมไปเลยแบบหายไปเลยตอนเด็กๆหายไปเลยครับ
อืม อืม ยากมั้ยเพราะว่าพี่ดูจาก teaser มันดูเต้ยมันดูเป็นเต้ยจังเลยอะ
เหรอดูเป็นเต้ยกับเต้ยเลยเหรอยากครับยากยากยาก
เออมันดูมันดูมันดูเป็นถ้าเป็นใน part comedy อะถ้าไม่ part ดราม่านะ
ไม่ค่อย comedy ครับ ไม่ค่อย comedy เรื่องนี้ มันแบบ มันแบบมันเป็นเรื่องของความรักที่ค่อยแบบค่อยๆซึม ต้องใช้คำนี้ดีกว่าว่าค่อยๆซึมไปเรื่อยๆ คนก็จะเริ่มอินไปกับตัวละครแต่คนดูต้องเปิดใจหน่อยอ่ะต้องเปิดใจหน่อยเพราะว่าเรื่องมันจะค่อยๆเล่าว่าตัวละครมันเป็นแบบนี้นะเพราะตัวละครเยอะมากในเรื่อง
อืม อืม
เยอะมากว่าคนนี้มีปมแบบนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะอืม
อืมจริงๆกลัวคนดูจะงงมาถ้าเรารู้สึกว่ามันซับซ้อนกันเกินไปอ่ะ
ผมกลัวคนดูจะแบบไม่เปิดใจรับมากกว่าเพราะว่า
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบพล็อตเรื่องขึ้นมาใหม่ส่วนใหญ่คนที่แบบดูก็เอ้ยดูตามนิยายอะไรเงี้ยเอามาทำเป็นละครแต่นี่มัน
อ่ะ เป็นสูตร
<coughs> อ่าเป็นสูตรแต่นี่เป็นเรื่องที่เปิดมาใหม่ทำมาใหม่พล็อตเรื่องขึ้นมาใหม่ก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจรับหน่อยอ่าเปิดใจรับแล้วก็
อืม
เข้าถึงตัวละครเพราะว่ามันเป็นแบบความรักที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆด้วยเรื่องนี้
อืมเป็นยังไงบ้างกับเคยคิดไหมว่าชีวิตหนึ่งเราจะได้มาเล่นกับเต้ยเต้ย
ไม่เคยนะเคยคิดว่าแบบ
มันจะโคจร
เคยแค่เคยถ่ายรูปด้วยกันแต่ไม่เคยคิดว่าแบบจะมาร่วม ร่วมการแสดงกับนักแสดงมากฝีมืออย่างเต้ยจรินพรครับ
โอ้โหได้ต้องมาได้ยินแล้วล่ะต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วต้องได้ยินแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่ก็ตั้งใจพูดให้เขาได้ยินแหละไม่รู้เขาอยู่ไหนเนี่ย
เออ อยู่ห้องกระจกค่ะปิดประตูแล้วด้วย
อ๋อ
เป็นไงบ้างได้ร่วมกับเต้ยมันมันยังไงบ้างเพราะมันเป็นนางเอกที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอแล้วเรารู้สึกว่าไม่เคยคาดคิด
<laughs> ครับ ใช่ ผมแค่เคยถ่ายรูปกับเขานะตอนงานช่องเคยแบบเฮ้ยพี่เต้ยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
อุ้ยดูมันเป็น เอฟ ซี
เฮ้ยจริงๆอันนี้จริงๆยังมีรูปอยู่เลยในไอจีถ้าจำไม่ผิด
แสดงว่าเราตามมาตั้งแต่อุทัยทิพย์
ไม่ใช่ <laughs> ไม่
เพราะเขาเป็นเขาเป็นเน็ตไอดอลสมัยก่อนเลยนะ
คือตาม คือ รู้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วว่าเขาชนะอุทัยทิพย์มา แล้วก็
ติดตามผลงานมาตลอด
เออ
ใช่แล้วก็แบบ ก็เห็นแหละว่าเขาแบบเป็นเน็ตไอดอลอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชานะ
เออ เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอมาวันหนึ่งได้มาเจอตัวจริงอยู่ที่ช่องสามโหพี่เต้ยครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยครับชื่อเหมือนกันเลยผมก็ชื่อเต้ยครับ
เออ
ตอนนั้นเรายังแบบ ใหม่ๆอยู่ก็เลยถ่ายรูปเขาลง
อ่า
ไอ จี ไปยังมีอยู่เลยมั้งตอนเนี้ย
เอ้าเหรอ
รูปถ่ายกับเต้ยเต้ยเนี่ยแล้วก็ลงแคปชั่นว่าเต้ยเต้ยอะไรเงี้ยอืม
เออ ตอนนั้นชอบเขาเพราะอะไร หรือเพราะว่าเพื่อนผู้ชายชอบหมดทุกคนเพราะว่าเขาเป็นก็เขาเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกัน
เขาเป็นเน็ตไอดอลไง
อ่า
แล้วผมอยู่ต่างจังหวัดด้วยตอนนั้น
เออ
ผมก็มองแบบโอ้น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบชื่อเหมือนเราด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืมผูกมัดเองเลยใช่ไหมว่าคิดไปเอง
ผมคิดไปเองเลย
เออเออแล้วพอมาเจอตัวตัวจริงพี่เขาตรงปกมาในสิ่งที่เราคิดไว้
<laughs> เออ อืม โอ้ยตรงปกน่ารัก
หรือมากกว่าปกที่เราตรงไว้
มากกว่านิดนึง
เออ
<laughs> น่ารักครับแล้วก็ฝีมือการแสดงนี่แบบเป็นธรรมชาติมากๆอันนี้ต้องแบบต้องต้องยอมรับในเรื่องการแสดงเขาเลยเรื่องดราม่าเรื่องความเป็นธรรมชาติเขาคือ
อืม
เล่นสิบเทคเขาก็ไม่สามารถเล่นให้มันเหมือนกันได้เราต้องคอยดูเขาเขาก็ต้องคอยดูเราแล้วก็ต้องรับ reaction กัน
อืมอืม อืมอย่างบางคนบอกว่าชอบพี่เต้ยตรงรอยยิ้มเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนเขาจะรอยยิ้มสวยกับทรงผมม้าแตกๆของเขาเรา
<coughs> ครับ
ชอบตรงไหนของเขา
รอยยิ้มนะเขาจะเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์ยิ้มแล้วโลกสดใส
อืม อืม
เวลาเขาร้องไห้ก็เศร้าก็เศร้าสุดๆไปเลย
อืมแล้วพอเรามาเล่นกับเขาจริงๆเราเก่งมาด้วยความเป็นเหมือนว่าอาจย้อนกลับไปเราเป็นเด็กที่ชอบมาก่อนแล้วได้มาเล่นกับคนที่เราชอบ
อืม ครับ เอ่อชื่นชมดีกว่าใช้คำว่าชื่นชมดีกว่าชื่นชมแบบเป็นเน็ตไอดอลนะเป็นผู้หญิงที่แบบรุ่นแรกๆโอ้ไม่ใช่ดูดูดูแก่ไปเป็นรุ่นแรกๆอ่า
เป็นเน็ตไอดอลยุคบุกเบิกเลยอะ
ยุคยุคบุกเบิกอ่ายุคบุกเบิกที่แบบใครๆก็มองว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือไอดอล
ยุคที่มันยังไม่มีโซเชียลขนาดนี้
ทำให้แบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เคยบอกเขาไหมว่าเราได้ถ่ายเราได้เก็บรูปเขาไหมหรือว่ายังไงเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นรูปถูกไหมมันเยอะ
ไม่ไม่บอกไม่บอก
ทำไมเราเขิน
ถ่ายถ่ายรูปโทรศัพท์นี่แหละ
อ่า
อืมถ่ายรูปโทรศัพท์แล้วก็เอาลงไอจีแล้วก็แบบ พอได้มาเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
พูดถึงแบบว่าเออแบบว่าไม่ได้กล้าบอกเขาว่าเราชอบเขาขนาดไหน
อ่า ใช่ใช่แต่พอได้มาการแสดงของเขาเขาแสดงเป็นธรรมชาติมากเพราะว่าเขามาจากสายหนังจริงๆแล้วผมชื่นชอบเขาจริงๆตอนที่เขาเล่นหนังนะ
เออ เรื่อง
เพราะว่าโอ้โหเรื่องเขาดาวอะไรเงี้ย
นั้นโหดมากเลยนะ
ที่ อืมถือว่าแบบเป็นการแสดงที่แบบธรรมชาติแล้วเขาทำให้เราเชื่อได้อืม
อืมแล้วพอมาเล่นกับเต้เต้ยเนี่ยต้องมีการเวิร์กช็อปหรือปรับจูนกันยังไงบ้าง
เอ่อ จรินเขาก็เป็นแบบที่เขาเป็นแต่เราอะทำการบ้านในของเราไปแล้วก็ไปคุยกันปรึกษาหน้างานว่าแบบ ซีนนี้ยากนะอืมเราต้อง
อาทิเช่นยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อย
<coughs> ซีนแบบมันพูดไม่ได้อะ <laughs> spoil ก่อนไม่ได้อะ
อ่ะอย่างอย่างอ่ะถ้าซีนดราม่าที่ต้องเข้าด้วยกัน
อืมอ่าอ่ามีซีน
ด้วยความที่เราทั้งคู่เป็นคน comedy
อืม
เออ
comedy เหรอมองเป็น comedy เหรอโอ้ดีใจจังเลย
เราเป็นคนเราเป็นคนดูคนสดใสไง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคเพราะส่วนใหญ่คนจะมองว่าแบบผมแบบเล่นดราม่าเยอะอะไรเงี้ย
อ่ะใช่ไงแต่ชีวิตจริงเรายิงมุกตลอดนะ
เรามองสดใสดี อ่าดีมาก
สาวถึงหลงอะ
ครับผม <laughs> จะอะไรถึงล้ม <laughs> อ๋อ
หลงสาวหลง หลง
เออ ตกใจหมดเลย
เออพอเข้าซีนดราม่ากันมันจะต้องปรับอารมณ์ยังไงกันบ้าง
อืม ซีนดราม่าเหรอครับก็ปรับอารมณ์กันเราก็มีแบบ ทำสมาธิก่อนกอดกันก่อนเข้าฉากจับมือกันมองตากันแล้วก็แบบเชื่อใจกันแล้วก็พร้อมแล้วก็ค่อยไป เข้าฉาก
อันนี้มันใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าการเล่น love scene อีกเนอะ กับการให้เออกับการให้พลังกันขนาด
ดราม่าใช่ไหม <clears throat> ใช่ใช่มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยเพราะว่ามันต้องเล่นหลายรอบด้วย
เพราะว่า ไม่มี love scene มาเรื่องเนี้ย
มีครับมี
ระหว่าง love scene กับดราม่าเต้ยคิดว่าอันไหนมันต้องใช้พลังมากกว่ากัน
ดราม่าครับ
อืม
ดราม่าใช้พลังเยอะกว่า love scene มันเป็นเรื่องของความแบบเราต้องจริงใจ
ชีวิตประจำวัน
กับเขามาชีวิตประจำวันอะไรล่ะได้กุย
อ่าอ่า
<laughs> ครับ
ดราม่าต้องใช้พลังเยอะต้องคุยเขา
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เรากับเต้ยใครเป็นคนร้องไห้ยากกว่ากันตอนที่ได้เล่นมาแล้วด้วยกันเนี่ย
เอ่อก็มีนะถ้าผมไม่รู้สึกเลยผมก็จะไม่ร้องเลย
อืมอืม
ผมก็แบบขอพุ่มกับอีก take หนึ่ง
อืม
ต้องเชื่อใจกันมากๆเลยจริงๆผมก็ต้องแบบ ต้องมีสมาธิกันมากๆเลยต้องแบบรวบรวมสมาธิกันระหว่างเล่น บางทีจรินก็ไม่มาบางทีผมก็ไม่มาแต่ส่วนใหญ่จรินจะมาครับเขาเป็นคนร้องไห้ง่ายอยู่แล้ว
คือสั่งมาปุ๊บ
ใช่ใช่
อ่าแล้วพงศกรอะ
ผมก็ต้องเล่นไปแบบสักพักหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยพอถึงที่มันเราเริ่มเป็นตัวละครร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแบบโอเคได้หมดเลยครับ
เชื่อ อืมอ่ะแล้วถ้าออกอ่ะ
<coughs> อะไรนะครับ
ถ้าเอามันออกเอายังไงอ่ะสำหรับตัวเราอ่ะพอมันเข้ามาแล้วอ่ะอารมณ์ดราม่าแล้วถ้าเอามันออกอ่ะหรือว่าอยู่ดีก็ออกได้เลย
อ๋อ อ่า ก็ออกได้เลยครับเราต้องเอาออกให้เร็วที่สุดการเป็นนักแสดงที่ดีเราต้องแบบรีบเอาออกให้เร็วที่สุด
อ่า อืม
รีบ คัดปุ๊บก็ต้องรีบออกให้เร็วที่สุด
อย่างเมื่อกี้เต้ยบอกเต้ยกังวลมากด้วยที่มันเป็นพล็อตใหม่กลัวคนไม่เข้าใจกลัวคนไม่ get
ครับ
กลัว feedback มันจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดมา
อืมเราต้องไม่คาดหวังครับจะได้ไม่ผิดหวัง
แต่สีหน้าเราไปคาดหวังแล้วนะ
จริงเหรอ
แน่สีหน้าเราไปแล้ว
<laughs> ก็จริงๆแล้วทุกเรื่องมันก็ต้องมีบ้างแหละเพราะเราตั้งใจทำผลงานแต่เรื่องมันไม่ได้ออกมาง่ายๆเนาะ
อืม
มันเป็นปีอ่ะกว่าจะออกมาได้เราก็ต้องอยากให้คนดูติดตามผลงานของเราแล้วก็อยากให้เห็นพัฒนาการอยากให้มองที่พัฒนาการจริงๆ
อืม
ครับ
จะได้เห็นเต้ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง เต้ยเราเออเต้ยพงษ์อะ
ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ <coughs> เปลี่ยนแปลงยังไง <laughs> ก็ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการแสดงเนาะตัวละครเข้าใจตัวละครแบบ
น้ำน้ำน้ำติดคอ
วิเคราะห์ละเอียดมากขึ้นด้วยการที่แบบมีชั่วโมงชั่วโมงบินมากขึ้นก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ก็คือจะเล่นละเอียดมากขึ้น
ใช่หลังจากที่แบบเมื่อก่อนยังแบบยังไม่ละเอียดยังมองไม่ทะลุ จากการที่แบบได้คู่เล่นที่แบบดีขึ้นอย่างเต้ยจรินพรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่เล่นละครละเอียดมากเลยบางทีเราแบบ
อืม
ไม่ได้ตรงนี้เราต้อง อีกนะบางทีผมเห็นเขาเล่นดราม่าผมก็ไปนั่งดูเขาเล่นแบบอ๋ออะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่ใช่แค่ในละครอาจจะไปดูแบบซีรีส์อะไรเงี้ยซีรีส์เกาหลี
อืม
ซีรีส์หนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยมันก็สามารถสอนเราได้
อืม อืมแต่ถือว่าเต้ยพงษ์ได้ละครที่
อืม
ส่งตัวเองขึ้นตลอดเลยนะตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงวันนี้
อ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามครับขอบคุณพี่หน่องแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสาม
อืม
จริงๆที่ให้โอกาสผมเพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆถ้าเขาให้โอกาสเราก็ต้องรีบคว้าครับแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
อืม อืมมีการคุยกับเต้ยเต้ยมาเต้ยจรินไหมว่าจับมือกันให้แฮชแท็กเต้ยเต้ยมันขึ้นมา คือแฮชแท็กเต้ยเต้ยใช่ไหม
ก็ ใช่ครับแฮชแท็กเต้ยๆก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า นานๆทีจะได้ประกบคู่กับนางเอกชื่อเต้ยเหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจครับเพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะได้โคจรมีโคจรมาเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งก็อาจจะได้โคจรมาเจอกันอีกแต่วันนี้ณตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดันแฮชแท็กเต้ยๆแล้วก็ความทรงจำสีจางขึ้นไปหน่อยด้วยครับ
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะ